ราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังสุรพลสมบัติเจริญถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตเมื่อคืนวันที่สิบหกสิงหาคมปีสองพันสิบเอ็ดเหลือไว้แต่เสียงเพลงให้เราได้รับฟังนะครับ แต่ว่าภาพเคลื่อนไหวขณะแสดงดนตรีนั้นหาไม่พบเลยนะครับ คงมีแต่ภาพเคลื่อนไหวอยู่สองชุดที่พวกเราหาพบนี่เป็นภาพครั้งแรกเมื่อปีสองพันแปดนะครับ คุณสุรพลสมบัติเจริญนั้นไปร่วมงานแต่งงานของลูกสาวของนายเล็กกุหลาบทิพย์นายเล็กกุหลาบทิพย์นั้นเป็นเจ้าของบริการหนังกุหลาบทิพย์ภาพยนตร์คนนี้แหละครับแล้วก็สนิทสนมกับ ครูสุรพลสมบัติเจริญเป็นอย่างมากนะครับ และในงานแต่งงานลูกสาวของนายเล็กกุหลาบทิพย์นะครับก็มีการนำกล้องถ่ายหนังสิบหกมมนะครับมาถ่ายบันทึกเหตุการณ์ที่เป็นงานแต่งงาน เกือบตลอดรายการนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับคือช่วง ที่จะถึงต่อไปนี้แหละครับ ครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นในฐานะเป็นเพื่อนของพ่อเจ้าสาวนะครับก็ขึ้นไปกล่าวอวยพรนี่คือภาพของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับที่เข้าไปในงานแต่งงานของลูกสาวในเล็กกุหลาบทิพย์ก็ขึ้นไปกล่าวคำอวยพรนะครับมีภาพอยู่สั้นๆอยู่เพียงแค่นี้แหละครับนี่ผมให้ดูวนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เป็นภาพเคลื่อนไหวครั้งแรกที่ได้เห็นครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับอยู่ในแผ่นฟิล์มเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ แล้วลองดูภาพนี้นะครับนี่คือภาพในเล็กกุหลาบทิพย์นะครับ แล้วก็นี่คือภาพครูสุรพลสมบัติเจริญ ทั้งในเล็กกุหลาบทิพย์แล้วก็ครูสุรพลสมบัติเจริญไปงานนี้ครับที่วัดโชติทายการามอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีครับแต่ว่าฟิล์มถ่ายหนังของร้านนิยมศิลป์ที่อัมพวานะครับ ถ่ายได้ภาพของ ครูสุรพลสมบัติเจริญเพียงท่านเดียวนะครับก็คือภาพนี้แหละครับ ที่ทูลเกล้าถวายเงินนะครับ ส่วนภาพของนายเล็กนะครับที่ไปงานเดียวกันแต่ว่ามีแต่ภาพนิ่งนะครับภาพที่เป็นฟิล์มหนังนั้นไม่ได้ถูกถ่ายมาและนี่ก็คือชุดที่สองนะครับที่เรามีโอกาสเห็นภาพเคลื่อนไหวของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับที่ถ่ายไว้เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบ และต่อมานะครับคืนวันที่สิบหกสิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด ครูสุรพลสมบัติเจริญก็ถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตนะครับและภาพนี้ก็คือพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับอยู่บนเวที ซึ่งเป็นเวทีที่แสดงจริงๆของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับแต่เป็นการแสดงเพื่อเป็นการถ่ายหนังยกเอา เครื่องดนตรีนะครับสแตนนะครับเห็นไหมครับมีชื่อสุรพลสมบัติเจริญ นักดนตรี ตับก่อนเรียกว่า จะเรียกว่าหางเครื่องนะครับแต่ว่าเป็นหางเครื่องที่ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ มิตรชัยบัญชาก็เป็นพระเอกหนังคนหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสแสดงในบทบาทเป็นครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากร้องเพลงนะครับซึ่งหนัง สิบหก มม.ในสมัยก่อนนั้น ถ่ายด้วยฟิล์ม สามสิบห้า มม.นะครับบันทึกเสียงไว้ในฟิล์ม ที่มิตรชัยบัญชาร้องอยู่นั้น เสียงต้นฉบับจริงๆจะเป็นเสียงร้องของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับที่ ซิงเข้าไปนะครับซึ่งภาพชุดนี้ก็มาจากหนังเรื่อง สิบหก ปีแห่งความหลังนะครับซึ่งผู้กำกับก็คือคุณอนุมาตบุญนาคนะครับ หนังเข้าฉายเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ที่โรงหนังควีนนะครับ ครูสุรพลนั้นเสียชีวิตวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็วันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด หนังเรื่อง สิบหก ปีแห่งความหลังก็เข้าฉายนะครับที่ โรงหนังควีนนะครับ ช่วงนั้นมีหนังที่สร้างเกี่ยวกับชีวประวัติของครูสุรพลอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับแต่ว่าที่มีฟิล์มเหลือให้ดูอยู่แล้วก็มีภาพ ให้เราเห็นว่าดาราหนังนั้นพยายามเลียนแบบบุคลิกของ ครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นเรื่องแรกที่เหลืออยู่ก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่อง สิบหก ปีแห่งความหลังบังเละนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆมิตรชัยบัญชาก็เป็น เรียกว่าอะไรเป็นคนในวงเป็นลูกวงนะครับหางเครื่องที่เต้นอยู่ข้างหลังก็เป็นลูกวงของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับมีนักร้องชื่อดังนะครับ นักดนตรีที่มาเข้าฉากทั้งหมดก็เป็น วงสุรพลสมบัติเจริญทั้งหมดนะครับ ก็เหมือนกับว่าเรามีโอกาสได้ดูวงสุรพลอีกครั้งนะครับแต่ว่ามีมิตรชัยบัญชานั้น รับบทเป็นสุรพลสมบัติเจริญนะครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมฟิล์มหนัง ซึ่ง ฉายในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ภาพถึงออกเป็นลักษณะนี้นี่เป็นเนื่องจากว่า เป็นการ telecine ในระบบเก่านะครับไม่ใช่การสแกนฟิล์มในปัจจุบันนะครับ ถ้าปัจจุบันนะครับนำฟิล์มชุดเดียวกันนี้ไปสแกนฟิล์มใหม่เป็น สี่ เค นะครับภาพมิตรชัยบัญชาที่สวมบทบาทเป็น ครูสุรพลสมบัติเจริญก็จะคมชัดมากกว่านี้นะครับ หนังเรื่อง สิบหก ปีแห่งความหลังนั้นเป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆนะครับในสมัยก่อนเวลาฉายที่โรงหนังควีนนั้นก็จะมีนักพากย์นะครับเป็นคนพากย์ ยกเว้นเฉพาะฉากที่ฉากร้องเพลงแบบนี้แหละครับก็จะปล่อยเสียงซึ่งเป็นเสียงของครูสุรพลสมบัติเจริญจริงๆนะครับที่มิตรชัยบัญชาลิปซิงค์ออกมาให้ฟังนะครับคนที่ไปดูหนังสมัยก่อนก็จะชอบนะครับเนื่องจากว่าได้เห็นพระเอกที่ตัวเองเรียกว่าพระเอกที่ตัวเองชอบนะครับ ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด นั้นมิตรชัยบัญชานั้นโด่งดังนะครับแล้วก็มาสวมบทบาทเป็นครูสุรพลสมบัติเจริญซึ่ง ก็เป็นนักร้องดังเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเสียชีวิตนะครับคนก็เลยไปดูนะครับยังมีหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สร้างออกมาไล่ๆกันกับเรื่อง สิบหก ปีแห่งความหลังนะครับ หนังเรื่องนั้นก็คือเรื่องสุรพลลูกพ่อนะครับ ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการสร้างก็คือในเปลื้องสมบัติเจริญนะครับซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับเป็นผู้ที่ สร้างหนังนะครับ แล้วก็ผู้ที่กำกับการแสดงนั้นก็คือครูรังสีทัศนพยัคฆ์นะครับก็เลือกเอาคุณบรรจบใจพระหรือว่าบรรจบเจริญพรคนนี้แหละครับ มาสวมบทบาทเป็นครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับเนื่องจากว่าสมัยนั้นมีบุคลิกแล้วก็หน้าตาละไม้คล้ายครูสุรพลเหมือนกันนะครับ ซ้ายสุดจะเป็นคุณศรีไพรใจพระนะครับก็เป็นหัวหน้าวงของคุณบรรจบเจริญพรนะครับเรื่องนี้ก็มาร่วมแสดงด้วยนะครับแล้วก็ ยกเอาวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญนะครับก็เรียกว่าเกือบทั้งวงเหมือนกันนะครับ มาร่วมแสดงนะครับเพื่อที่จะให้สมจริงนะครับ หนังเรื่องสุรพลลูกพ่อนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับที่โรงหนังคาเท่นะครับก็เข้าฉายหลังจาก สิบหก ปีแห่งความหลัง และคุณบรรจบใจพระหรือว่าบรรจบเจริญพรคนนี้นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสแสดงเป็นครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับและต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับพระเอกกรุงศรีวิไลนะครับก็มีโอกาสแสดงเป็นบทบาทที่คล้ายๆกับ ครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับแต่ว่าเป็นประยุกต์ขึ้นมานะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ร้องเพลง สิบหก ปีแห่งความหลังอยู่ในหนังเรื่องซุปเปอร์ลูกทุ่งนะครับผู้กำกับการแสดงก็คือคุณคิดสุวรรณสอน หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงหนังเฉลิมไทยโรงหนังสามย่านนะครับ ก็ใช้คนที่มีโทนเสียงคล้ายกับ ครูสุรพลนะครับเป็นผู้ร้องนำนะครับและคุณกรุงศรีวิไลก็จะลิปซิงค์นะครับให้ เหมือนลีลานะครับแต่ว่าออกเป็นแนวสุรพลสมบัติเจริญผสมกับนักร้องต่างประเทศนะครับก็ดูและสนุกนะครับหนังเรื่อง ซุปเปอร์ลูกทุ่งนะครับแล้วก็ผลจากการที่คุณกรุงศรีวิไลนั้นแสดงหนังเรื่องนี้นะครับแล้วเพลงที่ร้องส่วนใหญ่โทนเสียงที่ร้องส่วนใหญ่นั้น จะร้องโทนเสียงคล้ายๆครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ หลายคนก็เชื่อนะครับว่าเป็นเสียงคุณกรุงศรีวิไลจริงนะครับเพราะสมัยก่อนสื่อยังไม่ค่อยกว้างขวางแบบนี้นะครับก็เลยทำให้คุณกรุงศรีวิไลนั้น ต้องตั้งวงดนตรีนะครับออกเดินสายนะครับในชื่อวงดนตรีซุปเปอร์ลูกทุ่งกรุงศรีวิไล และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตนะครับผลงานเพลงทิ้งไว้เยอะนะครับแต่ว่าผลงานที่เป็นภาพเคลื่อนไหวพวกเราหาได้อยู่แค่สองชุดเท่านั้นแหละครับที่ใช้ไปตอนต้นนะครับ
ความฝัน ทั้งเธอและฉันจบเกมรักกัน เพียงนี้ สิบหกวันเหมือนสิบหกเดือน สิบหกเดือนเหมือนสิบหกปีที่ตรมฤดี